สวัสดีค่ะ ช่องไก่ดำคนโก นี่นะคะ ให้ดูการทำฮ้านประทีปนะคะ เราใช้ station ไวมาบอกไว้ซื่อๆนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้เราทำให้มันเสมอกัน ให้มีความ ใช้เจาะเอานะคะ
วางไว้ก่อน
ใส่เจาะเอา ไม้ไผ่ ความสูงเท่าไหร่นะคะ
เมตร20 ถึงฐานห้าน
กว้างค่ะ
จากฐานฮอดฐานพระเมตร70
พูดให้หมด
กว้างยาว150 180สูง120
สูง120ถึงฐานพระเท่าไหร่คะ นี่ต้องทำอย่างนี้ ไม่ให้ใช้ตะปูไม่ให้ใช้ลวดนะคะ
จับเอาลง
ไม่ใช้อะไรเลย เวลาประสานห่านมืออื่นค่ะ มืออื่นเป็นวันที่ประกอบห่านนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ที่บึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตั้งฮ้านประทีปนะคะ ออกพรรษานะคะ จะเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกค่ะ พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไป โปรดพระมารดาของพระพุทธองค์นะคะ อยู่ที่บนสวรรค์ แล้วก็ได้มา เห็นโลกมนุษย์ ก็เลยเปิดให้ ระหว่างสวรรค์โลกมนุษย์ แล้วก็
นรก
นรก เห็นกันหมดสอดกันหมดเลยค่ะ เห็นกันทั้งหมดเลย เราก็จะมีเครื่องตั้งบูชาต้อนรับรับเสด็จของพุทธองค์นะคะ แต่ละฮ้านเพิ่นก็สิตั้งอย่างงามเลย จุดประทีป ไฟหงหงต้อนรับ พระพุทธองค์นะคะ ผู้ใดว่าง มื้ออื่นนะคะ มาจุดเทียนได้นะคะ มาจุดเทียนขอพรเด้อมาจุดเทียน ให้ชีวิตเจ้าของสว่างรุ่งเรืองหุ่งๆนะคะ
หมาก็สิไป
มื้ออื่นมาได้เด้ออยู่ฮ้านประทีปนี่เป็นฮ้านที่8ค่ะ เชิญมาจุดได้ทุกฮ้านเลยนะคะ เขาเอิ้นว่าฮ้านค่ะฮ้านประทีป นะคะ โอ้ยอยากเห็นแต่แรก ลืมถ่ายไว้ อันนี้เอามาบอกไว้ซื่อแล้วค่ะจริงๆบ่ให้ใส่ค่ะ บ่ให้ใส่ลวดบ่ให้ใส่ตะปูบ่ให้ใส่อิหยัง ให้เจาะแล้วก็ตั้งฮ้านจั่งซี้ค่ะ ก็จะมีบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้ว ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมานะคะ คือมาเปิดโปรดโลกมนุษย์โปรด โลกนรกนะคะ เปิดให้เห็นทั้งสามโลกเลย มื้อนั้นโอ้ย อยากเชิญชวนประชาชนชาว ขอนแก่นนะคะ หรือต่างจังหวัดนะคะ ให้มาชมนะคะ มาชมได้นะคะ มีการเจาะ เป็นมาตั้งแต่พุทธกาลนะคะเฮาก็สิได้ระลึกถึงพระบาทพระ
เป็นไรลูกมือไว้ชุดดูก่อนดูเป็น
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
แนวไว้ก่อนเฉย เพราะว่า
นี่ค่ะ กับสาวก
ก็ราคา
ของพระองค์ พระพุทธองค์ก็เสด็จมานำนะคะ ออกพรรษานี้เพิ่นก็สิให้ องค์สาวกของพระพุทธองค์มาโปรดตามบ้านเฮานะคะเฮาก็เตรียม
ยกมือ
มันจะมีมือบอกค่ะเฮาก็เตรียมน้ำสะอาดลอยดอกบัวไว้นะคะปูผ้าขาว แล้วเฮาก็เตรียมของเตรียมข้าวสารน้ำผึ้งเตรียมอิหยังไว้นะคะ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็พระพุทธองค์ ทรงสาวกของพระพุทธองค์ก็จะ มาประทานพรนะคะเพิ่นก็สิมาประทานพรนะคะ เตรียมผ้าขาวปูไว้ในห้องพระเฮา นี่กำลังทดลองนะคะทดสอบ มื้ออื่นเอาไปตั้งค่ะ ไปตั้งเฮาก็สิประดับ ดอกไม้
โอ้ ตก
นี่ค่ะ
คนเดียว โดนวะโดนเด็ก ลูก
โดนนิ้วไอ้นี่
นี่ค่ะ อยู่บนฮ้านนี่ก็สิมี ดอกไม้ประดับประดา แล้วก็จะมีเทียนจุดโคมจุดเทียนนะคะจุดตะเกียง
เส้นเดียวกัน
ก็เตรียมไว้ ใช้ของที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ตั้งแบบนี้มื้ออื่นก็สิใส่ต้นกล้วยบล็อกค่ะ แล้วก็แทงจะมีการแทงหยวกกล้วยด้วยนะคะแทงหยวกอะมาไว้โอ้เป็นตาโบราณอยากให้มาเมืองกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ อยากให้มารับมาเมือง เดี๋ยวคลิปก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะวันที่ไปตั้งนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ